มันเป็นกระแสระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลใครเป็นรัฐบาล
ครับ
นะ ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล มันก็ไม่อยู่ว่าใครจะมาต่อรองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เพราะในพรรคก้าวไกลเขาไม่มีมุ้ง ที่จะมาต่อรองว่าผมมี7ที่นั่งผมจะต้องได้กระทรวงนี้คุณพิธา
อืม
คุณธนาธรพูดชัด ว่าเราเอางานเป็นหลัก
ครับ
นะแล้วมันต้องเป็นที่ผมได้ยินมาคือเขาเป็นกลุ่ม
ครับ
ว่าทำงานนานเดียวเนี่ยใช้7กระทรวง เขาก็ต้องมาแก้ตรงนี้ก่อนว่างานเดียวเนี่ยใช้7กระทรวงมันก็ไปไม่รอด
อืม
นะงานน้ำก็เป็นน้ำ งานบกก็เป็นบก
ครับ
แต่ถ้างานเดียวคุณไปลิงก์ตัวข้าราชการเข้ามาเป็นฝูงเลย นะแล้วคุณต้องเลี้ยงดูปูแล้วคนที่จะไปติดต่อคุณก็ต้องไปดูแลพวกเขาทีละโต๊ะทีละโต๊ะทีละโต๊ะบ้านเมืองก็ไปไม่รอด
อืม
นะพรรคก้าวไกลเขาชัดเจนเขาจะแก้เรื่องนี้
ครับ
นะ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นรัฐบาลหรือร่วมกันเป็นรัฐบาลไปขวางเขา ก็ไม่ถูกก็ต้องเชียร์ให้เป็นไปตามนั้นเพราะสิ่งที่ทำให้ประเทศนี้ จมปลัก
ครับ
ก็คือเรามีข้าราชการมากเกินไป
อืม
แล้วก็เป็นการที่จนเกินไป
อืม
แล้วก็มีอำนาจมหาศาลจำนวนนะมากสุดอำนาจมากสุดยากจนสุดแล้วคุณจะเอาคนเหล่านี้
อืม
เขามาทำงานให้คุณ โดยซื่อสัตย์สุจริตโดยไม่คิดถึงความอิ่มหิวของท้องโดยไม่คิดถึงการศึกษาของลูกหลานความทุกข์ยากของลูกเมีย มันเป็นไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องตลก ที่คุณจะสร้าง
อืม ครับ
ละคร ของคนเสียสละยอมเสียเมียเสียลูกเพื่อให้ประชาชนมีความสุข อันนั้นไม่มีอยู่ในโลกใบนี้ครับ
อืม
ไม่มียืนยันได้
ครับ